สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Gus Fire นะฮะก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกมปืนนะฮะ เกมปกตินั่นแหละ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวขอปรับเสียงอะไรอันนี้ก่อนนะเพราะว่ายังไงมันจะได้ยินเสียงปืนจะชัดด้วยโอเคนะ โอเค เดี๋ยวขอหาอาวุธที่มันแบบยังไงตอนนี้ผมใช้ AK นะฮะ ปืนนี้น่าจะไม่เหมาะว่ะในการอันนี้ ผมก็เคยเล่นเกมนี้นะแต่ว่าลบไปแล้วเพราะว่าพื้นที่มันไม่ไหวเนาะ ก็วันนี้ก็กลับมาเล่นแล้วมาวันนี้จะมาโชว์เทพนิดนึงนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอเรียกอาวุธแป๊บนึงนะไป ตัดไปที่ตอนเข้าเกมเลยดีกว่าโอเคตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวตอนนี้แป๊บนึงโอเค โอ้เดี๋ยวตอนนี้เราต้องฆ่าให้ได้ก่อนเนาะคือโอ้ย เปิดมาไม่ก็ยิงก่อนเลย มาโชว์เทปหน่อยไม่ได้เล่นมานาน นี่เป็นไงล่ะ บอกแล้วผมมาโชว์เทพวันนี้ น่าจะนะ แมงเปิดมาแม่งก็ยิงกูโอ้ยเวน มา ไหนมึงอยู่ไหน โอเคเดี๋ยวนะ น่าจะไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวมันอยู่ไหนแล้ววะ แม่พอกูจะยิงมันก็ไม่ให้อันนี้เนาะ อยู่นี่นี่ มันเล็งหัวกูเลย แม่ เดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวเจอแน่ เดี๋ยวขณะนี้มันต้อง ระเบิดปาระเบิดไปแล้ว อ้าวก็ตายเฉยเฮ้ยตายเฉยเลย อะไรวะโอ้โห ไม่นึกว่ามันจะตายสองเนี่ย โอ้โหเทพขนาดนี้ เฮ้ย เอาเฮ้ยหลังนะเว้ยเอาอยู่หลังมึงนะเว้ย เอาไอเวนนี่ อยู่หลังมันก็ไม่เห็นแม่งตาแตกอีเวน เอ้ย โอ้ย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 กระสุนจะหมดเอื้อ ตายแล้ว เดี๋ยว แบบนึง เดี๋ยว อยู่ไหนวะเวลาอยากยิงแม่งก็ไม่ให้กูยิงโอ้ยนี่ ปึ๊บมันไม่เห็นได้ด้วยโอ้ตาแม่งแตกมาก อุ้ยมีสองไม่ไหวไหววะ มันจะโอ้เอ้าตายสองเลยโอ้เป็นไงล่ะผมบอกแล้วว่าผมมาโชว์เทพวันนี้ นี่ ต้องเจอปืนพกหน่อยปืนพกนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก นี่ ยิงทีเดียวเข้าหัวเป็นไงล่ะ โอ้ เฮ้ยเอ้า เฮ้ยเดี๋ยว เอาเฮ้ยเอาโอ้โหเก็บ โอ้โห <laughs> โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยวะเนี่ย เห็นไหมผมบอกแล้ววันนี้ผมมาโชว์เทพนะเฮ้ยมาเยอะ โอเค บทเรียนข้อที่หนึ่งเราไม่ควรใช้ ไงใช้ยาม เอ้ยเราไม่ควรบุกไปสุ่มสี่สุ่มห้า ไปของระเบิดไปแล้ว เฮ้ยอ้าว ตายวะมันไม่ตายเวน ตายสิเว้ย เมื่อกี้ยิงไปโคตรเยอะแม่ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเอ้า มันลอยมันลอยมันลอย มันลอยข้างบนเลย โอเคเราไม่ควรอยู่ข้างบนแล้วแหละ แต่ว่าเอาไว้กดดันได้โอเค เดี๋ยวนะ เอ้ยหายไหนหมดวะฮัลโหล มีใครอยู่ไหม โอ้โหนี่นี่นี่อยู่นี่นี่ เหลือน้อยแล้วอ้าว เอาอีกแล้วโอ้โหสงสัยปืนนี้ ปืนพกศักดิ์สิทธิ์เป็นไงล่ะบอกแล้วปืนพกศักดิ์สิทธิ์ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เดี๋ยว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  นี่ปืนพกศักดิ์สิทธิ์เจอกูแน่นี่ ปืนพกกันเดียว ยิงตายหลายตัว โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่ นี่หัวเป็นไงล่ะ headshot เป็นไรเป็นไงโอ้โห เฮ้ยทำไมแม็กเหลือ2ชิบหายละ โอ้ย เดี๋ยวใจเย็นโอ้ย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 อ้าวตายอีกแล้ว เฮ้ยปืนพกนี่รู้สึกว่ามันจะเทพเกินไปแล้วนะ อยากใช้ปืนพกรัวๆเลยไหมเนี่ย เดี๋ยวใช้ปืนพกรัวๆเลยดีไหมครับทุกคน เอาไหม เดี๋ยว เอา ทำไมมันไม่ยิงวะ ยิงของว่ะ โอเค AK ไม่ต้องใช้แล้วมั้งใช้ปืนพกดีกว่า ปืนพกน่าจะดีกว่า โอ้ยโอ้ยจะตายอย่างเงี้ย ต้องไปปืนไม่ต่อยสักทีฮะ โอเค3 2 1ชนะแล้วโอ้โห เป็นไง บอกแล้วไว้ใจผมได้ ผมบอกแล้วถ้ามีผมอยู่ในทีมเนี่ยชนะแน่นอน มั้งนะ เพราะว่าไม่ได้เล่นมานานมาก โอเค เอาไปเงียบ เอารอบสองแล้วเนาะเดี๋ยวขอเตรียมอาวุธก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ไปซื้ออาวุธมาใหม่แล้วนะนี่เป็นไงโอ้โหยิงเมื่อกี้นี้ได้ตังค์โคตรเยอะ มาคราวนี้ เอาลองปืนใหม่สิ test นิดนึงนะ เดี๋ยว มันอยู่ไหนหมดวะ ชิบหายละเพื่อนเพื่อนหาย เน็ตไม่ดีแต่ยิงได้แต่ยิงแบบได้โคตรแม่นอะนี่ล่ะ โอ้ย อย่างเงี้ย บอกแล้ว เน็ตแม่งรู้สึกว่าจะไม่ดีนะ เอา เดี๋ยวนะ เฮ้ยหายหมดวะ แหม เอาอยู่นี่โอ้โห หัวตาแตกเนาะ โอ้อยู่นี่จะอ้อมไปไหนจะอ้อมไปไหนน้องชาย <coughs> โอ้ย เดี๋ยวนะ ใครที่อยากดูแบบผมแกล้งผมแกล้งน้องใน Minecraft ก็เกียมรอเลยว่าวันไหนเดี๋ยว ไม่ใช่สิเดี๋ยวกดกระดิ่งมาเลย เดี๋ยววันไหนนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปแกล้งน้องใน Minecraft นะเข้าใจ โอเคเข้าใจนะเดี๋ยวว่าเข้าใจนะ ผมบอกเลยนะ โอเคเดี๋ยว เฮ้ย <coughs> โอ้โหสากควักปืนพกศักดิ์สิทธิ์เลยเนี่ย พี่ไม่ยาก ลงมากูยิงได้เลยเนี่ยแม่สุดยอดสุดยอดจริงๆ <coughs> คอเป็นไรวะเนี่ย โอ้ย <coughs> เอาเน็ตไม่ดีแล้ว ทำไมเน็ตถึงไม่ดีวะ เฮ้ย เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ยากโอ้โห โอเค เย้ ไม่เอาอย่ายิงอย่ายิงกูอย่ายิงกู โอ้ย เกือบตายไอเวน เดี๋ยว นี่ก่อน อยู่ไหนวะ แน่แน่แน่ ฮันแน่ชอบเอื้อ ฮันแน่ชอบยิงเร็วก็ไม่บอก เฮ้ยชอบยิงแบบ ยังไง ยิงแบบเป็นกลุ่มก็ไม่บอกได้จะใช้ปืนพกศักดิ์สิทธิ์รอแป๊บ โอ้ยเน็ตไม่เห็นดีเลย เดี๋ยวพวกเกมแนวแฟนตาซีเนี่ยเดี๋ยวลงวันไหนแหละเดี๋ยวต้องรอก่อนนะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะยังไงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นพร้อมทุกคนเลยนะไอ้เกมแนวแฟนตาซีเนี่ย ใครที่แบบอยากให้ผมเล่นเกมแนวแฟนตาซีไอ้ตอน part 1ตอนนั้นอ่ะ ไอ้ตอนนี้มันมีอะไรอ่ะ ไอ้ตัวหายที่ผมเล่นไปอ่ะตอนก่อนนั้นนะ EP 1อ่ะ โอ้เดี๋ยวปาระเบิดแป๊บโดนปะเอาโดนเฉย ไอ้ที่ผมแบบยังไง เล่นไปตอน EP 1อ่ะ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะเพราะว่ายังไง ไอเกมนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแบบ ดีเดี๋ยวผมจะเล่นไปพร้อมทุกคนเลยแล้วกันนะ ผมจะไม่มีฟาร์มวงฟาร์มเวล ไอตอนเวลาผมเล่นเกมเนี่ย ผมมักจะเล่น เวลาตอนอัดคลิปอย่างเดียว ผมไม่ได้เล่นแบบพวกนอกรอบอะไรเลยนะ ยกเว้น Minecraft แหละที่กูเล่นนอกรอบมาอี โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวตอนต้องรีบเล่นคลิปแม่งยาว คลิปยาว ถ้าคลิปยาวเกินไปขี้เกียจตัดต่ออีกเยอะ นะ เฮ้ยมันอยู่ไหนหมดไอ้พวกเวน โอเค ตอนนี้เหลือเวลา 56 55 54 โอเค ต้องรีบ ต้องรีบ รีบ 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 เฮ้ย เดี๋ยว เอาเน็ตไปนี่อีกแล้ว เอานี่ระเบิด ของฝากจากแม่งเลย เอาเฮ้ย <laughs> เฮ้ย แม่งเด้งออกมาเห็นไหม เอือ แม่งเด้งออกมาเมื่อกี้เดียว เอ้ย แม่ง เออ เมื่อกี้แม่งหายหานั่นที่หาย แม่งเด้งระเบิดออกมาไอเวนเอ้ย โอเค เดี๋ยว นะ เอออยู่ไหนวะ เออ เจอละ เดี๋ยวนะ 4 3 2 1 หมดเวลา โอ้โห หวุดหวิดเป็นไงล่ะ ทีมผมชนะ ผมบอกแล้ว ถ้ามีผมอยู่ในทีมอะรอด นะ มั้ง โอเค ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ โอเค เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะบอกอะไรบางอย่างรอแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล test test โอเค โอเค นี่คือช่วงท้ายคลิป ไอ้เกมเนี่ย ผมบอกไปนะ เกมแนวแฟนตาซีเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นที่หลังเนาะ ก็ต้องรอหน่อยก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว เกมแนวแฟนตาซีก็ต้องรอก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาผมเล่นเกมเนี่ย ผมจะเล่นเกมเวลาตอนอัดคลิปเท่านั้นครับ ผมจะไม่มีการแบบ ฟาร์มวงฟาร์มเวลเฉพาะตอนที่แบบมันมีบอสเกิดมาแล้วแบบอะไรเงี้ยเลย ผมก็ต้องไปแบบฟาร์มอะไรเงี้ย แต่ผมจะไม่ฟาร์มครับ เพราะว่าผมจะเล่น เอาไว้เล่นตอนที่มันแบบมีด่านยากๆ ผมก็จะไปฟาร์มมานะครับ ก็ ไอเกมเนี่ยเดี๋ยวต้องรอก่อนเนาะ เพราะว่าในเรื่องมันเนี่ยยังไงอะ มันดีนะ แต่ว่า ยังไงอะผมจะเล่นบอกไปพร้อมกับทุกคนไง แล้วสำหรับไอ้Minecraft ที่แกล้งน้องเนี่ย เดี๋ยวต้องรอก่อน เพราะว่าน้องมันยังไงอะ รอแป๊บนึง เพราะว่ามันติดเกม Free Fire อยู่ก็ต้องรอแป๊บนึง แม่งเก็บวงเก็บเวลทำนู่นทำนี่นั่นแหละ โอ้ย เบื่อ นะ ก็ต้องรอก่อนนะครับ ไอ้เกมแนวแฟนตาซีเนี่ยบอกไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะเล่นพร้อมกับทุกคน โอเค งั้น ก่อนที่จากลากันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป งั้นก็ bye bye จุ๊บๆ กดติดตามไปเยอะนะ โอเค ไว้เจอกันนะครับ บาย